คือทุกอย่างคือมันไม่มีขอบเขต แล้วมันจะมาธรรมดาอยู่ได้ยังไงแล้วมันนิ่งอยู่ได้ยังไงมันเฉยได้ไง
无边无际的，还有中间，它不是在。
แสดงว่ามันผิดปกติ ที่มันนิ่งอยู่เฉยอยู่นี่มันผิดปกติ
为什么你呆了，你看我的是在
เนื้อหาจริงๆมันไม่มีขอบเขต
内容的话，它是无边无际，
ไอ้นิ่งเนี่ยมันเป็นนิสัยไง
静的、呆的，是你的
เข้าใจไหม เฉยนี่ก็เป็นนิสัย
情绪，
心情。
นิสัยที่มันทรงตัวมันเองอ่ะ
不是心情，就是你的习惯，
ทรงนิ่งทรงเฉยมันเป็นนิสัยชนิดหนึ่งนิสัยสตินิสัยสมาธินิสัยฌาน
就是那种就是你的习惯的要执着
นิสัยญาณมันเป็นนิสัยชนิดหนึ่ง
执著，就是那种的一种的，
มันผิดปกติ
那个不是正常，
ทุกอย่างมันไม่มีขอบเขต
所有都是无边无际的，
มันไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่งมันไม่เกี่ยวกับเฉยไม่เฉย
它是无关呆静都是无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
那些的它是无关的，就是也是无关的，它不是什么，
มันไม่จัดว่าเป็นอะไร มันไม่จัดว่าเป็นอะไร
它不是什么的，
ดังนั้นถ้ามันเกิดนิ่งอยู่ก็น่ะคือนิสัยละ
就是啊，如果你呆了，你呆了，你沉静了，这是你的
ต้องเดินเคลื่อนไหวเลยให้เลย
习气，
ดี
是你的习气。
นิสัยก
这样子，如果你呆的
บดานกบดาน
沉静了，你赶快去走三步，因为是你的习性要，
สายกบจำศีลกบ
其实你的习性都是要喜欢那种的，是呆的、沉静的，
แช่ อยู่
静的是吧？
沉静，
喜欢静，
是沉静、
呆呆的定，
呆的、定的、沉静的，
定，对对，是说我吗？
说你们呢？
是我们，
对，
嗯，
还不知道啊，เขายังไม่รู้ตัวบอกเขาว่าไปว่าเขาเขาถามบอก
说我还是我们？
我们你在这里
พูดให้
的，
哦。
ฟังบอกทุกคน
所有的人，大家，
บอกทุกคน เพราะทุกคนมันมีนิสัยตัวนี้อยู่แล้ว
因为每个人大家都是有这个习性的，呆的，甚至都是一对一对的时间，
เป็น พักๆ มันมีนิสัยตัวนี้อยู่แล้วทุกคนเลยมันมีเป็นพักๆ
每个人都有的，都是一对一对的。
要帮我下龙婆来这里好点儿，待的，
好什么呢？
不是，从那个呆的里面稍微出来点儿。
ไม่ต้องพนมมืออย่างนี้เรามัน เมื่อยมันเนาะ
就是从他已经把不和不过来，
ธรรมดา
那算了吧。
เดินโปรดเรื่อยๆนะหยงหุย แล้วเรียนภาษาไทยอยู่ไหม เรียนกับใครอ่ะ
พูดดิ
ค่ะ
เรียนกับครูการค่ะ
เรียนกับครูการค่ะ
เรียนโครงการภาษาอังกฤษได้ไหม
ยังไม่เริ่มสอนค่ะ
ยังไม่เรียนภาษาอังกฤษ
ครูการมาเลยครูการ
เอ้แล้วเราเตรียมแบบฟอร์มภาษาอังกฤษแล้วยังอ่ะ
ยังกำลังดูค่ะหลวงพ่อเริ่มมีบางเล่มค่ะ
ดูที่มันเรียนง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ แต่ไม่กดดันแต่ไม่เครียด
คือแบบไม่กดดันเนี่ยเพราะต่อไปถ้ามันเนื้อหาตรัสรู้มันไม่ต้องคุยเยอะแล้วไง
ค่ะ
ภาษาจะลดน้อยลง ใช่นะ
就是说那个以后要教英文的，要简单的，不要太多，
ทุกวันนี้มันเป็นภาษาแบบขยะเยอะ
因为现在
ค่ะ
เพ้อเจ้อไงภาษาเพ้อเจ้อมันเยอะ
很多语文太教的不是垃圾的太多了，
เราอย่าเสียเวลาไปเรียนภาษาเพ้อเจ้อเยอะเกินไป
不要太浪费，不要学太多的垃圾。
ค่ะ
ภาษาเพ้อเจ้อมันเยอะทุกวันนี้มันเสีย
ค่ะ
反
เวลามาก
正学那个言语太多了，
นั่นเรียนแต่มันที่มันจำเป็นจริง
就是刚刚好的要用的
ค่ะ
ๆอย่างเงี้ยสื่อสารก็รู้เรื่องแล้วก็ภาษาสัจธรรม
那种，这样子可以通知，还有那些那个
บัญญัติที่มันตรงต่อเนื้อหาตรัสรู้
言语
ภาษาสัจธรรม
言语。
有没有进步？
ถามว่าเขาพัฒนาหรือยังคะ
ถามหา
你问什么？
ถามให้เป็นตัณหากับตัวเอง
你问了时候就是找问题给自己的。
คำถามแบบนี้มันเป็นคำถามที่ทำให้เกิดตัณหาไปข้างหน้าเรื่อย
你知道吗？这样的问题你问龙婆的话，他会
ตะวัน ตะวัน
不知不断的
ไปพัฒนา
欲望。你要进步什么呢？
ไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้ว
因为就是不要不要的部分了，你去结束的，还要去进步。
จบตัวจบเองมันจะพัฒนา ตัวพัฒนาเป็นตัวเกิดดับ
你要进步的是
เป็นสังสารวัฏในตัว
还有生还有灭的，这里不是对的。
นี่มันยุติตัวยุติเองจบตัว
因为这是停止结束你自己的部分了，
จะก้าวหน้า
你还要进步什么呢？
เจริญตรงไหน
发展什么呢？
นี่มันยุติตัวยุติเองมันไม่ใช่การก้าวหน้ามันไม่ใช่เจริญหรือเสื่อม
因为这里的是那个是说停止结束的部分，结束的部分部分了，
นอกเหนือเสื่อมนอกเหนือเจริญมันไม่ใช่การคอยเสื่อมคอยเจริญ
它是超越那种的，不是发展还是退入。
ดีนะไม่เจอท่าน
你好啊，见到龙后，
ถ้าไปเจอองค์อื่นนี่ไม่ดีมันตอบเข้าป่ามึงคำถามมึงเข้าป่ามันก็ตอบเข้าป่าไปด้วยกันนั่นแหละ
如果见到其他的人，他会带你迷路了，帮你迷路了不知道多少生。
ถามนำไปเลย
ยุไปเลย
ชี้มาก็ชี้ไป
今天龙婆说这个没有刻意，没有执着，自然就无边无际了。哎，这句话感觉是咵一下进到心里的那种感觉。
เขารับความรู้สึกได้ การที่ไม่มีขอบเขตการที่ใช้คำว่าไม่ต้องยึดติดไม่ยึดไม่ติดไปด้วยกันทั้งยึดและไม่ยึด
คือน่ะไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
就是
ต้องสรุปสองอย่าง
你要总结二元，执着不执着，
ทั้งยึดทั้งไม่ยึด สรุปร่างสองอย่าง
不
ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันทุกอย่างอย่างเงี้ยมันจะไม่มีขอบเขตไปเอง
相亲要总结二元，这样子它会自发的无边无际。
สรุปล้างสองความหมายนะยึดกับไม่ยึด
要总结的两个含义，执着不执着，
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยไม่กับไม่ไม่อย่างเงี้ยเอากับไม่เอานี่เขาเรียกสองความหมาย
无关关不和不不，要和不要，这样子有
มันเป็นความหมายคู่สรุปล้างทั้งคู่เลย
是这个两种的含义。你要
อย่างหลงก็ไม่หลงเนี่ยเป็นความหมายคู่สรุปล้างทั้งคู่เลยแล้วมันจะไม่มีขอบเขตเอง
二元要总结，迷雾不迷雾，两种的总结的，
มันไม่ใช่ว่าจะมาแค่หลงแล้วแค่ไม่หลง
它不会，
อย่างว่างกับไม่ว่างเงี้ยมันเป็นความหมายคู่มันก็สรุปล้างไปเลยอ่ะ
如果你说空和不空，它也是二元的含义。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง
你要总结，重复的总结，不无关空和不空，
อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มีขอบเขตไปเอง
这样子也总结不清晰的，这样子会自发的无边无际的，
มันจะได้ไม่เป็นวังวน
它就不会是循环轮转。
ถ้ามันอยู่แค่ความหมายคู่มันก็เป็นวังวนอยู่นี่ทิฏฐิคู่ความหมายคู่
如果你在有含义的、有希望的、之见的、
วนอยู่ความหมาย
二元的含义的，你在轮转循环的有含义的，
พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะไม่มีขอบเขตไปเอง
就是说关无关的话，无关的话，它会自发的无边无际，
นั่นแหละ สุญญตาล้างสองสวัสดิ์
就是风兴起的轮回世界。
มันไม่จัดว่า เจริญ
它不是那种是发展
หรือก้าวหน้าหรือเจริญหรือเสื่อม
就进步，还是快，
หรือการอยู่เฉยๆ
还是呆的，还是定的，所有都没有是什么？
ไม่ใช่มันไม่จัดว่าอยู่เฉยๆด้วย มันไม่จัดว่าเสื่อมหรือไม่จัดว่าเจริญไม่จัดว่าก้าวหน้าก้าวหลัง
它没有说是发展还是进步还是快还是退，没有什么的。กลับดีกว่าแต่เขาส่งตะวันไม่ค่อยสบาย
ไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย
รอเลยเขาส่ง
ก็กินยาดิใครไม่สบายกินยากันไป
หนูก็พาไปหาแม่นี้แล้วค่ะได้ยามาแล้ว
ฮะ ฉีดยาเลยถ้าไอเรื้อรังก็ฉีดยาเลย
พรุ่งนี้ก็ไปฉีดยาแล้วกันตะวัน
ฉีดยาฆ่าเชื้อ เห็นไหม
พรุ่งนี้เขาไปฉีดยากินยาไม่อยู่